สวัสดีครับดีกับ PK Audio นะครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ เอามาแกะให้ดูนะครับ ด้านในของตัวสีดำ แท้มหาจักรนะครับ ตัวนี้นะครับลงไว้ที่ 4,700 บาท เนื่องจากว่าสีดำหายากเนาะเสียงมันจะดีมันจะเป็นรุ่น 234XL เป็นรุ่นใหญ่นะครับ ของแท้ดูนะครับ พ่นสีแค่นี้ของแท้อย่างที่ผมเคย บอกไว้เนาะลึก ส่วนมากมันก็ไม่มีอะไรครับโดยทั่วไปก็ หม้อแปลงซึ่งเราก็จะรู้กันอยู่แล้วครับสายมันจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็น้ำตาลนะครับผม ตรงนี้นะครับ นั่นก็ไม่มีอะไรละนะครับ แล้วสายเขียวอยู่คอข้างในกาวสีเขียวเขียวตัวนี้มีเป็นแถบมาตรฐานมันจะเป็นเขียวเหลืองนะครับ เอาวอลลุ่มตัวทีนะครับวอลลุ่มตัวทีแล้วก็ แหวนสีดำนะครับ วอลลุ่มตัวทีแหวนสีดำ นะฮะ ตามสไตล์เนาะ DBX มหาจักรมันเห็นไหมเนี่ย นะครับสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามานะครับผม อยู่จังหวัดไหน ทักทายบอกกันมานะครับ สวัสดีพี่ทางอุบลนะครับผมที่ว่าเม้นกันไว้เนาะแล้วก็จังหวัดพัทลุง นะครับแล้วก็ภาคใต้หลายๆท่านแล้วก็อุบลนะครับสุโขทัย แล้วก็มีเชียงรายแล้วก็มี ที่จำได้เนาะ มีกทมด้วยนะมีนนทบุรีนะครับแล้วก็ FC หลายๆท่านนะครับผมมาเปิดดูกันนะครับ เปิดดูส่วนมากมันก็จะมีคลิปเก่าๆย้อนหลังอยู่แล้วล่ะแต่ว่า บางทีท่านก็ไม่ได้เลื่อนไปดูผมก็เลยเปิดให้ดูนะครับ วินตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นมหาDBX เห็นไหม นะครับ ท่านสังเกตน็อตตัวเนี้ยมันจะมีแสกอยู่ตรงกลางเล็กๆนะครับ เนี่ยคือของแท้ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ น็อตข้างนอกมันก็มันและสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ แท้รุ่นไหนช่างมันจะมีแหวนรองเห็นไหมถ้าเขาไม่ทำหายนะ ถ้าเขาไม่ทำหายเห็นไหมแหวนจะมีรอง แล้วน็อตของแท้มันจะใหญ่จะยาวกว่าของก๊อปครับ สังเกตให้ดีเลยน็อตของแท้มันจะใหญ่จะยาวกว่าของก๊อป นะเดี๋ยวของก๊อปเดี๋ยวผมเทียบให้ดู rack ใส่ mix นะครับขายอยู่ที่ 2,000 นะครับค่าส่ง 150ของก๊อปนะ ถ้าท่านเคยจับจะรู้นะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเนี่ย รูมันจะใหญ่กว่า นะเนี่ยรูมันจะใหญ่กว่า ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ไม่เท่ากันของก๊อป ตัวนี้เป็นก๊อปเกรด A นะครับ 3A แท้ ฝุ่นเกาะหมดแล้วนะครับ สภาพใหม่แต่ฝุ่นเกาะ ตัวนี้ยังอยู่นะครับมีหลายท่านทักมา 6,900 พร้อมส่งนะครับผม DBX แท้มหาจักรDBX แท้นะครับมหาจักรหายไปแล้ว เอฟเฟกนะฮะเหลือ1ตัวนะฮะ 2,500 พร้อมส่งรุ่นใหม่นะครับผม มีแท้นะครับอาเลซิแท้อยู่1ตัว 2,900 นะครับ กล่องไม้กล่องละ450นะครับผมเอาไปใส่ได้เลย DBX แท้มหาจักรตัวนี้สีขาวสภาพสวยก็คือ 4,500 พร้อมส่งนะครับ แล้วก็ mix นะครับ Yamaha MG124CX นะฮะ 5,500 พร้อมส่งก๊อปเกรด A ตัวนี้อยู่ 2,700 นะครับผมสภาพใหม่ช่อง6เสียง ซ่านะครับผม ตัวนี้ test เรียบร้อยละเดี๋ยวขอเบเกอร์ลงนะครับเดี๋ยวประกอบไว้แกะให้ หลายท่านดูนะครับผม หน้าเขียวอยู่ที่ 2,200 นะ ตัวนี้ด้านในท่าน add ไลน์มาเลยนะครับ 0884078974 นะครับ ขอบคุณหลายๆท่านนะครับอุดหนุนกันแล้วตอนนี้ power เหลือ3แท่นนะครับตัวนี้18ครั้งละ2ไปแล้ว1แท่นนะนี้ถ้าอาจารย์ทางนนทบุรีเห็นว่าจะมาเอาวันหยุดนี้ นะครับถ้าท่านได้ยินเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะกลับลพบุรีนะท่าน เดี๋ยวอาจจะนัดกันประมาณวันที่18 9 9 10ประมาณ10นะครับ10 11 12มาได้ตลอดนะครับกลางวันมาได้เลย ตัวนี้ 4,500 พร้อมส่งตัวนี้ 4,500 เหมือนกัน นะครับ ACM Audio ท่านคงจะเห็นคลิปเดิมๆแล้วเนาะ ว่ามีตัวไหนบ้างแล้วก็ ตอนนี้มีออกครับผมยังไม่มีอะไรมาเพิ่มเลยเนื่องจากว่า ช่วงนี้นะครับยังไม่ค่อยมีท่านไหนขาย นะครับ จะเป็น DBX 3A มือหนึ่งนะครับผม ที่ เหลือกันประมาณนี้นะครับเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับหมดละ เกรด 3A แท้นะครับเกรด 3A เกรด 3A จริงๆไม่ใช่เกรดที่ขายกันทั่วไปใน Lazada นะครับ โกแลกนะครับ 2,500 ผมส่งไมลอยนะครับไมสาย5,550นะฮะ550ท่านไหนสนใจนะครับ mix ตัวนั้นอยู่ที่ 1,990 เหลือ1ตัวแล้วนะครับผม เหลือ1ตัวแล้วนะครับท่านไหนสนใจ add ไลน์มา 0884078974 นะครับ สายสัญญาณรับทำสายทุกอย่างนะครับผมสั่งมาได้เลยนะครับมีครบหมดนะครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับเม้นก็ได้นะครับอยู่จังหวัดไหนแล้วก็ อยากให้แกะสินค้าตัวไหนเม้นก็ได้เลยนะครับเดี๋ยวพยายามจะหามาบางทีมันไม่ทันนะครับพอดีลูกค้า คือสไตล์ของ PK Audio พอดีลูกค้าสนใจอันไหนสั่งไว้ของมาส่งให้คนที่ สั่งไว้ดูนะครับท่านไหนรับก็ส่งไปเลยมันก็เลยไม่ค่อยได้ลงนะครับสไตล์การขายของเราจะเป็นนี้ คือบางทีของมันมาตัวเดียวแต่ลูกค้าถามมา10คนก็เลยให้เขา add ID ทิ้งไว้เลยพอมีตัวหนึ่งมาก็ส่งไปให้ดูคนไหนรับก็คนนั้นได้อะไรประมาณนี้ บางทีมันการขายของเราจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะหาลูกค้าออเดอร์ล่วงหน้าละ ลูกค้าออเดอร์ล่วงหน้าก็มาจากสมมุติตัวเนี้ย ตัวนี้มีสมมุตินะครับสมมุติตัวเนี้ย ขายอยู่ 2,200 พร้อมส่งมีคนเอาไปแล้วแล้วลูกค้าถามมาอีก8คนอย่างเงี้ย มันหมดเขาอยากได้มือสองพอตัวนี้มาปุ๊บ หน้าเขียวมาปุ๊บเราก็ส่งให้ลูกค้าอีก8คนท่านไหนรับก็ท่านนั้นไปเหลืออีก7คนอะไรเงี้ยมันก็วนเรื่อยๆเพราะฉะนั้นของมันก็เลยไม่ได้โพสเยอะนะครับคือลูกค้าจะมี ที่ว่าประจำนะครับแล้วก็ที่รออยู่บางท่านก็อาจจะรอไม่ได้หาที่อื่นนะครับผมก็ขออภัยตรงนี้ด้วยบางทีของมาไม่ทันนะครับผม โอเคนะครับวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรเยอะแค่แกะให้ดูว่าของแท้หน้าดำเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ก็สภาพประมาณ 85% ไม่ถึง 95 เนื่องจากว่าตามนี้นะครับ มีรอยนิดๆหน่อยๆรอยตามการใช้งานก็ยังถือว่าสวยนะ ไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่ ยังถือว่าสวยไม่ขี้เหร่ เพราะว่า ส่วนมากเราก็จะเอาผ้าเช็ดนะครับประมาณนี้นะครับ เห็นบางคนบอกเห็นท่านอื่นเอาแว็กลงเดี๋ยวถ้าท่านไหนจะลงเดี๋ยวผมลงให้บางท่านก็ไม่ชอบนะครับว่าเอาแว็กลงมันอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ย เราก็เช็ดแค่นี้แหละครับ มีรอยนิดๆหน่อยๆยังถือว่าสวยนะครับประมาณ 85% ได้ไม่ถึง 95 เพราะ 95 มันจะต้อง ไม่มี ตุ่มๆอะไรพวกนี้นะครับมันจะต้องสีเรียบแต่อาจจะมีรอยขีดนิดหน่อยแต่ถ้า 99 คือมือหนึ่ง นะครับ นี่ก็ถือว่ายังโอเคนะครับผม เสียงดีนะครับตัวนี้กลางแหลมจะใสปกเลยเบสจะออกนุ่มนะครับ DBX นี่ไม่ต้องหวังเรื่องเบสกระแทกปักปึ๊กปักนะครับเขาจะออกแนวนุ่ม นุ่มลึกนะครับสำหรับหูผู้ดีนะครับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวอำลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ